Good evening ครับ ผมทำคอนเทนต์เกี่ยวกับพวก grammar ต่างๆเนี่ยไว้นานแล้ว แล้วนี่ก็เป็นหนึ่งในเรื่องนั้นนะก็คือ เรื่องของการใช้ verb ing ที่หัวข้อที่บอกว่า verb ing นั้นไม่จำเป็นต้องแปลว่ากำลังเสมอไปนะครับ เรื่องนี้ก็ทิ้งช่วงไปนานมากแล้ว แต่เกือบเกือบจะสองสองเดือนได้นะ ผมต้องไปตามเก็บพวกคอนเทนต์ที่แบบทิ้งทิ้งช่วงไปแล้วเนี่ย เยอะเลยนะฮะ วันนี้จะพูดถึงเรื่องของ verb ing อีกรูปแบบหนึ่งนะฮะ verb ing ลักษณะเนี้ยมันจะวางไว้หลังกริยาบางตัวที่เหมือนกับเอากริยามาซ้อนกริยานะครับ ซึ่งผมจะยังไม่พูดลงลึกในรายละเอียดมากเพราะว่ามันเป็นเรื่องของการการเรียนเรื่องของ gerund นะฮะ gerund นะช่างมันก่อน แต่ผมประเด็นประเด็นของเรื่องคือว่าจะเน้นว่ากริยานั้นมันไม่ได้แปลกำลังอ่าลองดูประโยชน์ตรงนี้นะ โอเค We tried to avoid talking about her past อ่ะประโยคนี้นะฮะ อ่านลายมือเป็นไง อ่าดูที่เขา talking นะ talking อ่าประโยคนี้แปลว่าพวกเราพยายามที่จะหลีกเลี่ยงการพูดคุยเกี่ยวกับอดีตของเธอนะหลีกเลี่ยงการพูดคุย สังเกตไหมฮะ มีคำว่าการนะ ในคอนเทนต์ที่แล้วอ่ะ ผมเคยบอกแล้วว่าการเติมเอ่อ verb เติม ing มันสามารถแปลว่าการได้เป็นคำนาม ซึ่งมันก็จะกลายเป็นกึ่งกึ่งคำนามในในประโยคนี้นะ การพูดคุยนะอันนี้ตัวอย่างแรกนะ They continue อ่า they continue talking อ่า about that uh, matter อ่านะฮะตัวอย่างที่สองก็หมาย talking ตัว ing เหมือนกัน อยู่หลังกริยา continue พวกเขายังคงพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องนั้นต่อไปอ่าเห็นไหมฮะมันมีกริยาบางตัวที่ทำให้เราสามารถตามด้วย verb ing ได้ โดยที่ verb ing ไม่ได้แปลว่ากำลัง ไม่ได้แปลว่ากำลังนะอ่าอ่านี่สองตัวอย่างนะฮะ หลีกเลี่ยงการพูดคุย ยังคงพูดคุยต่อไป อ่า สังเกตนะฮะทั้งสองประโยคนั้น talking ไม่ได้แปลว่ากำลังคุย ถึงแม้จะเติม ing ก็ตาม เพราะมันเป็นเหมือนกริยารองอะกริยารองที่มาลองจากกริยาตัวแรก ที่เป็นหลักมาก่อน เป็นเหมือนกับใช้คำว่าอะไรอะ มีมีมีความด้อยกว่าเขา กริยาที่ที่ตัวที่อยู่ข้างหน้าเป็นกริยาที่มีความสำคัญเป็นกริยาหลักของประโยค ส่วนตัวที่ตามมาเป็นตัวเสริมมันมาขยายความอะไรบางอย่าง นะฮะ อืม I always deny smoking นะ ผมเนี่ยจะปฏิเสธการสูบบุหรี่เสมอ ไม่ว่าใครจะมาหยิบยื่นให้เรื่องอะไรแล้วแต่เพราะผมเป็นคนไม่สูบบุหรี่ไง I always deny smoking ปฏิเสธการสูบบุหรี่นะมีคำว่าการอยู่ไหมการ สูบบุหรี่ เนี่ยมันเป็น ing แต่มันไม่แปลว่ากำลังนะ อืม He always enjoys drinking beer อ่าคนชอบดื่มเบียร์มีเยอะนะฮะ เวลาดื่มเบียร์ก็ enjoy drinking beer เขามีความสุขหรือสนุกกับการดื่มเบียร์เสมอ มีความสุขแล้วกันนะฮะ มันก็ไม่ถึงขั้นสนุกหรอก ไม่ใช่ดื่มไปเต้นไปนะคงสนุกเหมือนกันนะ อ่า enjoys drinking beer มีความสุขกับการดื่มนะแปลว่าการได้ไหม เนี่ยประมาณนี้ สิ่งที่เหมือนกันทุกข้อที่ผ่านมาเนี่ย verb ing จะมีความหมายแปลว่าการ หรือมีความหมายในเชิงแบบขยายความกริยาตัวหน้าแหละ นะฮะว่ากระทำด้วยอาการอย่างไร นะฮะ แปลว่าการอะไรก็ว่าไปอืม แล้วแต่กรณีนะ มีบางคำอาจจะไม่แปลว่าการเสมอไปก็ได้ อ่าพอเข้าใจไหมฮะ ก็คลิปก็ประมาณห้านาทีแล้ว อืม อีกนิดก็ได้อะ you should should นะแปลว่าควรจะกับปากกาหัวใหญ่นะเขียนยากนิดนึง you should practice นะ อ่า practice แปลว่าฝึกฝน speaking อ่านออกไว้ในมือ โอ้ยสายแล้วเดี๋ยว speaking English เออ every day แล้วก็ว่าไปนะฮะอ่าโอเค นะ practice speaking คุณควรจะฝึกพูดภาษาอังกฤษทุกวันอ่า practice speaking ฝึกการพูดก็ได้แล้วแต่ เนี่ยมันจะมีกริยาบางตัวที่ทำให้เกิดการเติม ing ขึ้นมา โดยไม่ได้แปลว่ากำลังนะ อืม you should stop อ่า You should stop stop เลยเดียว You should stop drinking อ่า alcohol คุณควรหยุดดื่มแอลกอฮอล์ได้แล้ว stop drinking อ่านะฮะ ประมาณนี้ ทุกสิ่งที่ทุกๆข้อที่ยกตัวอย่างไปเห็นไหมว่า verb ไอ้ verb ing นั้นไม่ได้แปลว่ากำลังนะมันเป็นเหมือนกริยาที่มาเสริมกริยาตัวหน้า เพื่อให้รู้ว่าหยุดทำอะไร ฝึกทำอะไรกริยาตัวนั้นทำอะไรมีสิ่งอีกสิ่งหนึ่งมาเสริมความหมายให้ชัดเจนยิ่งขึ้นนะโดยมักจะเป็นว่าการมักจะนะมักจะอืม ก็อารอการเนี่ย แปลว่าเป็นคำนามมันนะคำนาม ประมาณนั้น อ่ะโอเค ก็ใช้เวลาพอสมควรนะก็เอาไว้เดี๋ยวคราวหน้าพูดต่อแล้วกัน ยังมีคอนเทนต์อีกหลายๆอย่างที่ผมต้องมาตามเก็บตามใช้หนี้ให้นะฮะ ก็เดี๋ยวว่ากันอีกทีหนึ่ง โอเคก็ มีโอกาสมาเจอกันใหม่ So long.